ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันการหลอกลวงผ่านโทรศัพท์ หรือทางอินเทอร์เน็ตก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนชรา ที่มักจะตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพ ซึ่งมักมีวิธีการหลอกลวงที่ชาญฉลาดและแยบยล ดังเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายชราที่ชื่อว่า คุณปู่สมชาย เขาเป็นคนใจดีและมีชีวิตอยู่ตามลำพัง หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีที่แล้ว วันหนึ่ง ขณะที่คุณปู่กำลังนั่งอยู่ในสวนหลังบ้าน ได้รับโทรศัพท์จากหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ นุ่นผู้ที่บอกว่าเธอเป็นนักศึกษา และกำลังมองหาความช่วยเหลือทางการเงิน เพราะมีปัญหาการเรียนและไม่สามารถจ่ายค่าเทอมได้ คุณปู่ที่เป็นคนใจอ่อน ได้รับฟังเรื่องราวของนุ่น ด้วยความสงสารเขาเริ่มโทรศัพท์พูดคุยกับเธอเป็นประจำและในช่วงเวลานั้น ความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน ก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขาเขารู้สึกเหมือนว่า ตนเองได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นุ่นก็ทำให้เขาหลงรักมากขึ้นเรื่อยๆ โดยพูดจาอ่อนหวานและแสดงความห่วงใยต่อเขาแต่ในขณะเดียวกัน เธอก็เริ่มขอเงินจากเขาอ้างถึงปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่ารักษาพยาบาลของแม่หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ คุณปู่สมชายก็ยินดีช่วยเหลือ เพราะเขาเชื่อว่าเธอคือรักแท้ของเขา อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไปนุ่นก็เริ่มขอเงินมากขึ้น เรื่อยๆ จนถึงจุดที่คุณปู่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจเขาเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขา แต่ด้วยความรักที่เขามีให้กับนุ่นเขาก็ยังคงส่งเงินไปเรื่อยๆ ในที่สุด เมื่อคุณปู่สมชายไม่มีเงินเหลืออีกต่อไป นุ่นก็ตัดการติดต่อไปอย่างกระทันหัน ความหวังและความรักที่เขามีเริ่มแปรเปลี่ยน เป็นความสิ้นหวังคุณปู่รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตเขาถูกขโมยไปและในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะจากโลกนี้ไปอย่างเงียบๆ เขานั่งอยู่ในสวนที่เคยมีความสุข เพียงลำพังและตรอมใจตระหนักว่าเขาถูกหลอกใช้จนหมด ทั้งหัวใจและเงินทอง และเขาก็ไม่ได้รับความรักที่แท้จริงเลย เรื่องราวของคุณปู่สมชายเตือนให้เราระวังในการมอบใจให้กับคนแปลกหน้า และอย่าลืมว่าความรักที่แท้จริง ต้องมีความจริงใจ ไม่ใช่การหลอกลวงที่นำไปสู่ความทุกข์ทรมาน